ต่อจากนี้นะครับนำท่านผู้ชมมายินดีนะครับกับการใช้บริการของท่งเสียเซี่ยงตึงได้คูปองจากโกไข่ด้วยเพราะเขาเซ็น MOU กันเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับโรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคีได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัทร้านขนมบ้านโกไข่เพื่อมอบคูปองแทนคำขอบคุณสำหรับลูกค้าที่มานอนพักรักษากับโรงพยาบาลสามารถนำคูปองไปใช้บริการกับร้านขนมบ้านโกไข่ได้ทุกสาขานะครับระยะยาวเลยนับตั้งแต่วันที่1ธันวาคม 2566 จวบจนถึง 31 ธันวาคม 2567 เลยทีเดียวนะครับปีกว่าๆด้วยซ้ำนะฮะท่านผู้ชมครับเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2566 นะครับได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือที่เรียกกันว่า MOU นั่นเองนะครับ เรื่องการใช้คูปองแทนเงินสดระหว่างโรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคีมูลนิธิท่งเสียเซี่ยงตึงกับบริษัทร้านขนมบ้านโกไข่จำกัด โดยนายแพทย์สุภาพไพศาลศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคีและคุณพรศักดิ์ตั้งคำกรรมการผู้จัดการขนมบ้านโกไข่จำกัดได้ทำพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โดยมีคุณอรุณชัยสิริมหาชัยประธานกรรมการบริหารมูลนิธิท่งเสียเซี่ยงตึงโรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคีคุณแสงชัยจีระธิกุลรองประธานกรรมการบริหารมูลนิธินะครับและรองประธานโรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคีพร้อมทั้งคุณกฤษอารยานุมาตรครับรองประธานกรรมการบริหารมูลนิธิและเป็นรองประธานโรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคีเป็นเหรัญญิกโรงพยาบาลนะครับอีกด้วยหลายตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับร่วมกันเป็นสักขีพยานครับ สำหรับโรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคีมูลนิธิท่งเสียเซี่ยงตึงได้เปิดให้บริการเกือบ 40 ปีและได้ก่อสร้างอาคารหลังใหม่แล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 2563 โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาประทานนามว่าสิริรักษ์มีความหมายว่า อาคารที่เป็นแหล่งการรักษาอันเป็นมงคล และพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญอักษรพระประมาภิไธยสอทอนะครับสอเสือ ทอธงนะครับสิรินธรนั่นเองนะครับประดับที่ป้ายชื่ออาคารพร้อมกันนี้โรงพยาบาลก็ได้ปรับปรุงหรือ ตามที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า renovate นั่นเองนะครับอาคารหลังเก่าให้เป็นตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินแล้วก็พัฒนาต่อไปไกลอีกนะครับในอนาคตอันใกล้นี้จะมีการก่อสร้างอาคาร 7 ชั้นไว้เพื่อเป็นที่จอดรถนั่นเองนะครับแหมเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับกลางใจเมือง โรงพยาบาลก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของลูกค้ามากๆเลยทีเดียวนะครับ จึงได้มีโครงการมอบคูปองแทนคำขอบคุณ for thank you สำหรับลูกค้าที่มานอนพักรักษาตัวกับโรงพยาบาลนะครับ จึงได้มีการจัดทำข้อตกลงความร่วมมือกับทางร้านขนมบ้านโกไข่ ซึ่งก็เป็นธุรกิจที่รู้จักแล้วก็มีชื่อเสียง เป็นที่นิยมของคนในท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ยังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวอีกด้วยเนี่ยนะครับ ให้กับลูกค้าสามารถนำคูปองไปใช้บริการกับร้านขนมบ้านโกไข่ เพื่อซื้อขนม กาแฟได้ทุกสาขาเลยทีเดียว ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2566 นี้จวบจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ศกหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ ยินดีด้วยนะฮะนอกเหนือจากมีหลายสาขาแล้วขนมยังมีหลากหลายให้อร่อยอร่อยกันอีกด้วยนะครับ นี่เป็นความร่วมมือกันนะครับ ระหว่างโรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเซี่ยงตึงและนะครับกกไข่นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมครับนะฮะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่น่ายินดีทีเดียวนะครับ